กราบสวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับช่องคอมเมนต์ดี Channel เช่นเก่าเช่นเคยอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับจะเป็นการแปลคอมเมนต์ของชาวต่างชาตินะครับ และในคลิปวิดีโอดังกล่าวนะครับ ทางนักท่องเที่ยวก็ได้บอกว่าเราคิดผิดมากเกี่ยวกับกรุงเทพ ซึ่งในการท่องเที่ยวในทริปนี้นะครับ ทั้งสองคนได้เดินทางมาจากบาหลีเพื่อมายังประเทศไทยและท่องเที่ยวในกรุงเทพ และพวกเขาทั้งสองก็ได้บอกว่า พวกเขาคิดผิดมากเกี่ยวกับกรุงเทพมาโดยตลอด ซึ่งพอทั้งสองคนมาถึงที่กรุงเทพก็ได้เปลี่ยนความคิดนั้นไปทันที เมื่อพวกเขาทั้งสองได้ลองไปเดินสำรวจถนนข้าวสาร และรับประทานอาหารข้างทางต้นตำรับในท้องถิ่น เช่น ผัดไทย แกงเขียวหวาน และข้าวเหนียวมะม่วง มันจึงทำให้พวกเขาเปลี่ยนความคิดเก่าๆนั้นทันทีที่ได้สัมผัส ครับและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมรับฟังคอมเมนต์แรกกันเลยนะครับ คอมเมนต์แรกนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ประเทศไทยที่รักของผม ผมคิดถึงมันแล้ว เนื่องจากผมติดอยู่ในสหรัฐอเมริกาในช่วง 12 ปีที่ผ่านมา โดยทำงานตั้งแต่ 6 โมงถึง 14 นาฬิกา ณ วันจันทร์ถึงวันศุกร์ ในตำแหน่งวิศวกรเครื่องกล Microsoft เป้าหมายของผมคือเก็บเงินให้ได้เยอะๆ แล้วเกษียณภายใน 5 ปี แล้วย้ายกลับไปไทย คุณทั้งคู่จะหลงรักอาหารและสถานที่ท่องเที่ยวทั้งหมดที่ประเทศไทย ไปเริ่มกันที่คอมเมนต์ต่อไปนะครับ ฉันแปลกใจที่คุณจ่ายเพียงแค่ 10 US ดอลลาร์เพื่อนั่งรถจากสนามบินไปซอยข้าวสาร ประเทศไทยเป็นสวรรค์ของอาหารสำหรับนักท่องเที่ยว เชื่อฉันเถอะว่าทุกที่ที่คุณเดินทาง คุณจะพบกับอาหารที่อร่อยมากมาย ขอให้คุณเพลิดเพลินกับการเข้าพักของคุณ คอมเมนต์ต่อไปนะครับ คุณทั้งสองคนน่ารักมาก ฉันมาเมืองไทยหลายครั้งแล้ว ฉันสนุกกับการดูพวกคุณสำรวจ ฉันชอบที่ไปหลาย ๆ ที่ในแต่ละครั้งและเพียงแค่สำรวจ และคุณจะทึ่งกับสมบัติที่คุณจะพบ หวังว่าคุณจะสนุกกับการเดินทางของคุณ และรู้ว่าพวกเราหลายคนอิจฉาคุณ ขอให้มีความสุข คอมเมนต์ต่อไปนะครับ เรารักประเทศไทย และฉันเคยไปที่นั่นมาแล้ว 7 ครั้งที่กรุงเทพ ที่ที่คุณจะพักมันมีความสำคัญมาก เพราะครั้งแรกที่เราเลือก เราเลือกผิดพื้นที่ตามคำแนะนำของเพื่อน มันไม่เหมาะสมกับเราเลย มันเป็นครั้งสุดท้ายที่เราจะพักจริงๆ ฉันชอบความรู้สึกแบบท้องถิ่น และง่ายต่อการเลือกอาหารที่ดีที่สุด เมื่อคุณพบร้านอาหารที่เต็มไปด้วยคนพื้นที่ คอมเมนต์ต่อไปนะครับ กรุงเทพเป็นเมืองที่พัฒนามากที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นอกจากประเทศสิงคโปร์ การจราจรก็ยังคงติดขัด แต่การรักษาพยาบาลและความสะอาดนั้นเทียบได้กับมาตรฐานตะวันตกมากกว่าแน่นอน คอมเมนต์ต่อไปนะครับ ทองหล่อคือที่พักย่านทันสมัยที่ยอดเยี่ยมและพร้อมกลิ่นอายแบบญี่ปุ่น ปลอดภัยและหรูหราไม่แพงด้วย เรากำลังอยู่ในพื้นที่นี้เป็นเวลา2 เดือน ฉันรู้สึกว่าฉันชอบที่นี่มาก คอมเมนต์ต่อไปนะครับ เฮ้ยพวก ฉันอาศัยอยู่ที่ประเทศไทยเมื่อ 2-3 ปีก่อน และฉันเกลียดค่าธรรมเนียม ATM เหล่านั้น และการถอนเงินที่ฉันพบ คือจะต้องเข้าไปในธนาคารและทำการถอนเงิน แค่คุณรอในแถว คุณแค่บอกพวกเขาว่าคุณต้องการถอนเงิน และพวกเขาจะดึงเครื่องเล็กๆออกมา แล้วรูดบัตรของคุณที่นั่น และให้เงินสดกับคุณ และคุณจะไม่ถูกเรียกเก็บค่าธรรมเนียม ATM เพราะในทางเทคนิคแล้วมันไม่ใช่การถอนเงินจากตู้ ATM ฉันหวังว่าฉันจะช่วยอะไรคุณได้บ้าง ขอให้สนุกกับการท่องเที่ยว คอมเมนต์ต่อไปนะครับ Oh my god Thailand อยู่ในรายชื่อของเรา นี่เป็นวิดีโอที่ให้ข้อมูลเชิงลึก รักพวกคุณ คอมเมนต์ต่อไปครับ เราชอบวิดีโอของคุณ เราอยู่ที่กรุงเทพเมื่อเดือนที่แล้ว ฉันเพลิดเพลินประเทศไทย อาหาร ชายหาด และวัฒนธรรม คอมเมนต์ต่อไปนะครับ ฉันชอบวิดีโอนี้ มันทำให้ฉันอยากกลับกรุงเทพจริงๆ ต่อไปนะครับ ประเทศไทยเป็นประเทศส่วนใหญ่ที่ต้อนรับชาวตะวันตกผู้มาเยี่ยมเยือนที่นี่ การต้อนรับที่ดีและเป็นกันเองคำนิยามของคนไทยในท้องถิ่นอย่างแท้จริง คอมเมนต์ต่อไปครับ สาวๆ หากคุณกำลังจะไปเชียงใหม่ หลีกเลี่ยงความยุ่งยากของรถประจำทางและรถไฟในท้องถิ่น มันจะง่ายและเร็วขึ้น และเหนื่อยน้อยลง เพียงแค่คุณขึ้นเครื่องบินที่นั่น คอมเมนต์ต่อไปครับ ประเทศไทยเป็นสถานที่ที่น่าไป เราไม่เคยรู้สึกไม่ปลอดภัยที่นั่น ฉันได้เดินทางกับภรรยาของฉันและลูกสาว2 คนอายุ2 ขวบและ4 ขวบ ตอนนี้เราอาศัยอยู่ในออสเตรเลีย หากคุณต้องการที่จะหาที่อยู่เพื่อท่องเที่ยวโปรดแจ้งฉัน คอมเมนต์ต่อไปนะครับ สวัสดีพวก ขอให้คุณเดินทางโดยสวัสดิภาพทั่วไทย ฉันขอแนะนำให้คุณเข้าไปด้านในธนาคารเพื่อถอนเงินของคุณ และเพื่อความปลอดภัยของการไม่ใช้ ATM ขอแนะนำเป็นอย่างยิ่ง การทำงานให้กับธนาคารระหว่างประเทศเป็นสิ่งที่ฉันมักจะแนะนำให้ลูกค้าของฉัน คอมเมนต์ต่อไปนะครับ ฉันเคยคิดที่จะเดินทางมาประเทศไทยสักพักแล้ว ดังนั้นการดูเนื้อหาของคุณ มันจะทำให้ฉันตัดสินใจได้ง่ายยิ่งขึ้น ฉันรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แม้ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าพวกเขาได้ให้น้ำฟรีบนเครื่องบินนั่นด้วย คอมเมนต์ต่อไปนะครับ ข้าวเหนียวมะม่วง 2 กล่อง และเหล้าปั่น ราคาแค่ 4.25 US ดอลลาร์แค่นั้นเหรอ ค่อนข้างดีเลย คอมเมนต์ต่อไปนะครับ ว้าว ราคาที่พักและอาหารเช้ามันน่าทึ่งมาก ห้องดูสะอาดน่าอยู่พอสมควร คุณโชคดีที่ได้ราคานั้น ขอให้คุณเพลิดเพลินไปกับการพักผ่อนของคุณ คอมเมนต์ต่อไปนะครับ ยอดเยี่ยม ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าฉันจะสามารถบินจากบาหลีไปกรุงเทพได้ในทริปหน้า คอมเมนต์ต่อไปนะครับ ขอบคุณสำหรับวิดีโอ มันจะช่วยวางแผนวันหยุดที่ประเทศไทยของเราในปีหน้า คอมเมนต์ต่อไปครับ ใช่ ฉันเคยไปกรุงเทพและภูเก็ตมา 2-3 ครั้งแล้ว แต่ค่าธรรมเนียมการทำธุรกรรมทั้งหมด แม้แต่บัตรเครดิตก็ค่อนข้างแพงกว่าที่คิด ฉันเสียดายเงินตลอดเวลาที่ต้องพกเงินสดมา ไปเริ่มที่คอมเมนต์ต่อไปกันเลยนะครับ คุณลองเช่ารถขับไปเชียงใหม่ดูสิ แล้วคุณจะรักมัน ที่นั่นมีสถานที่ให้คุณหยุดและถ่ายภาพมากมายระหว่างทาง คอมเมนต์ต่อไปครับ ว้าว ถนนข้าวสารดูแตกต่างไปจากเมื่อ 2 ปีที่แล้วอย่างสิ้นเชิง ฉันหวังว่าพวกคุณจะมีทริปที่ยอดเยี่ยม คอมเมนต์ต่อไปนะครับ นี่มันเป็นวิดีโอที่ดี ฉันตรวจสอบโรงแรมของคุณสำหรับการเข้าพักของฉันในเดือนพฤศจิกายนนี้ ห้องที่ถูกที่สุดคือ 68 ดอลลาร์แคนาดา หรือประมาณ 1,857 บาท ดังนั้นดูเหมือนว่าคุณจะได้ข้อเสนอที่ดี เราได้เลือกที่พักดีๆมากมายจาก Agoda ในช่วง 2-3 คืนแรกด้วยราคาเพียง 20 ดอลลาร์แคนาดา หรือประมาณ 546 บาทสำหรับโรงแรม 4 ดาว พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายและสวยงาม ครับ แล้วก็มาถึงคอมเมนต์สุดท้ายกันแล้วนะครับ เมื่อฉันอาศัยอยู่ในกรุงเทพ ฉันรู้สึกว่ามันเปลี่ยนแปลงทุกๆ 6 เดือน ฉันออกจากกรุงเทพมา 10 ปีแล้ว และตอนนี้มันก็เปลี่ยนแปลงไปมากเลยทีเดียว ครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการแปลคอมเมนต์ของชาวต่างชาติ ถ้าเพื่อนๆนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ และสุดท้ายนะครับก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป และเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใคร แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ